สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีน ครึ่งปีหลัง 63 นะคะ เป็นคลิปดวงโดยรวมทั่วไปนะคะ ทั้งเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักแล้วก็เรื่องทั่วไปของชาวราศีมีนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ฝากช่องบุษบาพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครึ่งปีหลังของชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้าง จะดีไหม จะมีโชคบ้างไหมเอ่ย มาดูกันนะคะ เจวิลมาเลยอ่ะ อารมณ์ในใจเหมือนพวก ประมาณรักโลภโกรธหลง มีครบ อารมณ์ขุ่นมัว เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไร Nine of Cups King of Wands เสียงเบาก็ใส่หูฟังกันนะ Wheel of Fortune โอเค น่าจะดีหน่อยนะ ลุ้นให้ดีนะคะ น่าจะดีหน่อยนะ King of Pentacles โอ้ดี อย่างน้อยๆก็มีใบดีๆออกมา Knight of Pentacles สับไพ่นานหน่อยนะ มาทำไมเนี่ย ตำแหน่งปัตตานีนะเนี่ย Ten of Swords Ten of Cups โอ้ ดูส่วนใหญ่จะดีนะ ถ้าดูผิวเผินตอนนี้ก็ มองแล้วว่าน่าจะดีเกิน 50% นะคะ โอ้ ดีเลยแหละ ใบนี้ออกมายาก ยาก ยากมากเลย ต้องบอกว่ายาก ยากสูงๆด้วย ชาวราศีมีนมองดูว่าครึ่งปีหลังแล้วคุณนะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเนี่ย ไม่ดูน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ นักนะ อ้าว จะมูลมาทำไม กำลังบอกว่าดีเชียว มาเลย ขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆ มาทำไม ได้เชื้อเชิญเลย นั่น Fire แย่จังเลย แย่จังเลย มองดูแล้ว โอเค จริงๆ โดยรวมแล้วเนี่ยของคุณเนี่ย อย่างน้อยๆ ก็ดีกว่าเกิน 50% แน่ๆล่ะ นะคะ ในใจของคุณตำแหน่งแรกเลย คือดูเหมือนกับว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณอะไรก็ตามเนี่ย หรือแม้แต่เรื่องการเงิน หรือแม้แต่เรื่อง ความรักแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่า คุณยังไม่พอใจสถานะตัวเองเท่าที่ควรเลยนะ ยังไม่พอใจไหมว่างานของคุณแล้ว หรือเงินของคุณแล้วเนี่ย คุณยังไม่พอใจกับ เหมือนกับว่าในใจลึกๆ คุณยังไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่อ่ะ ยังอยากได้ใครดี ยังมีความลุ่มหลง ลิ้นพันละ ยังแบบว่ายังคิดอยากได้นู่นได้นี่ หรืออยากทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นเพิ่มสิ่งนี้เพิ่มนะคะ ในเรื่องงานเนาะ มองดูแล้วว่า แต่ก็ดีนะคะ ที่ว่าคุณยังมีความใฝ่ฝันที่ว่า ยังอยากจะพัฒนา ยังอยากจะให้ชีวิตคุณดีกว่านี้นะคะ มองดูแล้วว่าคุณก็ยังไม่พอใจชีวิตนักแหละ ในช่วงครึ่งปีหลังของ 63 นะ ในตำแหน่งการเงิน ตำแหน่งการเงินเนี่ย ก็ดูแล้วว่าน่าจะโอเค คุณก็พอ ใน สถานะทั่วไปการเงินของคุณเนี่ยก็ดูโดยรวมแล้วเนี่ย คุณก็ยังแฮปปี้อยู่ ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ดูยังแฮปปี้อยู่ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่ ยังไม่ขัดสนมากนัก หรือยังไม่มี สภาวะที่ทำให้คุณมาเครียดมาคิดหนักอะไรอะนะ ในเรื่องการเงินของคุณนะคะ ดูแล้วว่าคุณยังโอเคกับมันอยู่นะ ในตำแหน่งการเงิน ตำแหน่งเพื่อนฝูงบริวาร คนใกล้ชิด วงสังคมของคุณก็โอเค คุณมีความมั่นคงระดับหนึ่งแหละนะ แต่ถ้าในเรื่องที่ว่าคุณว่า อยากจะทำอะไรแล้วเนี่ย หรือฝันหรืออยากจะมีผู้ร่วมงานที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ในวงสังคมของคุณเนี่ยดูว่าคุณ อยู่ในสังคมได้ทีเดียวเชียว คุณยังมีความมั่นคงณตรงจุดยืนของคุณอยู่นะคะ คุณยังมีความ กลมเกลียวกัน ไม่ว่าเพื่อนฝูงหรือไม่ว่ากับคนรอบข้างของคุณนะคะ คุณยังสามารถบริหารจัดการได้เนาะแม้แต่คนใต้ บังคับบัญชาของคุณในส่วนของคนที่ว่าเป็น เจ้าของกิจการหรือว่าเป็น ทำงานในองค์กรก็แล้วแต่นะ คุณก็ยังสามารถ เข้ากันได้ดีนะคะ ในระหว่างเรื่องเพื่อนฝูงของคุณเนาะ การเดินทางเหรอคะ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังนะ การเดินทางมองดูว่า คุณทำได้ค่ะ คุณอยากไปไหนคุณก็ทำได้ เพราะคุณมีความมั่นคงและในหน้าที่การงานของคุณเท่านั้นเองเนาะ คุณก็ยังคิดอยากจะทำอะไรคุณ คิดทำได้เลยนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้คิดว่า น่าดีเกิน 50% เลยล่ะ ดีเกินเลย อาจจะเดี๋ยวมาสรุปให้ ตำแหน่งของ บ้านที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ย <coughs> มองดูแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ กับคนในครอบครัวของคุณก็ตามนะคะ น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอ่ะ จากที่อาจจะคุยไม่เข้าใจกัน ไม่ลงรอยกัน หรือว่า มีเรื่องมีปัญหาก่อนหน้านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะพลิกดีขึ้น มันจะ รู้คำตอบในส่วนที่คุณคาใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ สิ่งที่ผ่านมาถ้าไม่ดี ถ้าใครเจอเรื่องไม่ดีไม่ดีในบ้านในครอบครัวในอะไรก็ตามเนี่ย มันจะดีขึ้น มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ คิดว่าดีเลยล่ะนะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาแล้วล่ะ ครึ่งปีหลังของ 63 เนี่ยค่ะนะคะ ในตำแหน่งบุตรบริวาร มองดูแล้วก็ว่าน่าจะอยู่ในโอวาทดีหรอกนะ เนี่ย มองดูแล้วว่าน่าจะอยู่ในโอวาทดีทีเดียว เพราะว่า โอเค ด้วยฐานะของคุณ ด้วยความที่เป็นคุณอยู่แล้วเนี่ย ดูแล้วคุณบางคน ในบางคนเท่านั้นนะคะ ในบางคนดูว่า คุณสามารถดูแลได้ คุณสามารถจัดการได้นะคะ ถ้าในตำแหน่งของ อุปสรรคของคุณนั้นมองดูว่า ดูเหมือนว่า เนี่ย ความในใจของคุณอะคุณคิดว่าคุณอยากจะทำถ้ามองในเรื่องงานอะนะคุณอาจจะอยากต่อเติมงานของคุณหรือคุณอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนของงานของคุณหรือคุณอยากจะ ขยายงานของคุณให้ดีกว่านี้อะค่ะนะคะแต่มันก็เลยทำให้คุณเครียดคุณมีแต่ความวิตกกังวลว่าคุณอยากจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ทั้งที่จริงแล้วถ้ามอง โดยรวมแล้วเนี่ย คิดว่า มันดีถ้าเป็นคนภายนอกอะนะมองเข้ามาว่าโอเคมันดีอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าคุณยังไม่พอใจตรงจุดนี้เท่านั้นเอง นะคะ ส่วนเรื่องตำแหน่งคู่ครองปัตตานีก็ดูแล้วว่า มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะในบางคู่ นะคะมันบางทีมันอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจหรือเรื่องอะไรก็ตามหรือมีบุคคลคนอื่นเข้ามาวุ่นวาย เหมือนคุณจะพยายามประคับประคองเหมือนคุณพยายามจะฝ่าฟันให้อุปสรรคเนี่ยไปให้ได้เลยอะเนาะแต่คิดว่าน่าจะดีอะค่ะ คุณน่าจะทำได้คุณน่าจะผ่านพ้นชีวิตช่วงที่ว่า อาจจะมีปัญหาหน่อยนึงน่าจะผ่านพ้นไปได้ดีไม่ถึงกับว่า เลวร้ายแล้วก็ ร้ายแรงมากนะคะใน เรื่องของตำแหน่งปัตตนิคู่ครองของคุณแล้วแต่ถ้าส่วนในบางกรณีสำหรับคนที่มีคู่แล้วคู่อยู่ไกลกัน ก็ขอให้ ระวังเรื่องแค่ว่ามีปัญหา ที่คุณต้องใจเย็นคุณต้องประคับประคองคุณต้องพยายามให้ได้อะค่ะ เพราะว่าดูแล้วว่าคุณก็น่าจะฝ่าฟันมันได้ไม่น่าจะมีอะไรเลย สำหรับคนที่ไม่มีคู่เลยก็ ช่วงนี้ก็ดูยังเงียบเหงาเนาะยังไม่มีใครเข้ามาเลยยังไม่มีใครเข้ามาสะกิดหัวใจสะกิดอะไรสักหน่อยสักนิดเลยเนี่ย นะคะช่วงนี้เนาะช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ปีต่อไปอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะเพราะว่า แต่ปีนี้ก็ยังครึ่งปีหลังนี้ก็ยังมองไม่เห็นเลย นะ ทีนี้มาตำแหน่งมรณะบ้าง มองดูว่าคุณเหนื่อย เนี่ย คุณเหนื่อยกับเรื่องงานหรือเหนื่อยกับใครก็ตามแม้แต่เรื่องคู่ของคุณ คุณพยายามประคับประคองให้มันดีที่สุดแล้วล่ะ นะคะคุณอยาก ประคับประคองให้มันดีที่สุดคุณอยากจะ ไม่ว่าเรื่องงานของคุณคุณอยากจะขยาย หรือว่าคุณอยากจะก้าวหน้าในชีวิตการงานของคุณดูแล้วว่ากันมันยังเหนื่อยสำหรับคุณอยู่อะนะมันก็เลยทำให้คุณดูว่า มีความคิดอยู่ตลอดเวลาในหัวสมองคุณเลยนะคะ เนาะในตำแหน่งนี้ แต่มองดูแล้วก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะ ถ้าดูองค์รวมนี่คือไม่เท่าไหร่จริงๆของชาวราศีมีนเนาะ ตำแหน่งคือ สุภะดีจังเลย ดีจังเลยจริงๆแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วแหละ มองดูแล้วคุณน่าจะประสบความสำเร็จแล้วหรือว่าไอ้สิ่งที่คุณไม่พอใจอยู่นั้นน่ะ มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทำให้มันสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะเพราะว่าคุณ อย่างที่บอกว่าในตำแหน่งพันธุ บุตรบ้านครอบครัว สนับสนุนคุณอยู่นะ ครึ่งปีหลังทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวลงรอยอะนะคะ คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นเพราะว่ามองดู โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นแหละเอาง่ายๆเลยคือทุกอย่างอ่ะจะพลิกจากที่อาจจะมันซบเซาอาจจะเงียบๆอาจจะอะไร ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องการงานหรือเรื่องในบ้านก็ตามเนาะ กรรมะการงานดีมากอย่างที่บอก แนวโน้มจะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยแนวโน้มนะคะต้องบอกว่าแนวโน้มจะดีมากๆ เพียงแต่ว่าถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ อยากจะให้คุณ ลดทิฐิหรือลดความวิตกกังวลลงดูบ้างลดความแบบว่าคุณคิดตลอดเวลาดูบ้างไม่อยากจะให้คุณซีเรียสมากนักนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะแต่มันจะไม่ดีขึ้นทีเดียวแบบว่ากระโดดอะไรประมาณนั้นมันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นสเต็ปคิดว่านะคะเพียงแต่อยากจะให้คุณลดความเครียดนิดนึงลดความที่คุณวิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่รอบข้างคุณเลยอ่ะดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนแบบว่า คิดทุกอย่างนะคะคิดทุกอย่างเลยไม่ยอมปล่อยวางอ่ะนะคิดว่าคุณไม่ยอมปล่อยวาง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพื้นชะตาคุณ มันดีแล้วแหละเพียงแต่คุณไม่พอใจในส่วนที่คุณเป็นเท่านั้นเอง ก็ไม่น่าจะห่วงอะไรเลยจริงๆแล้วน่าจะห่วงเรื่องตัวเองคิดมาก คิดมากคิดเยอะ อยากจะให้ทำมันให้มันดีขึ้น เท่านั้นเองนะคะไม่มีอะไรน่าห่วงเลยครึ่งปีหลัง โชคลาภเหรอ โชคลาภมองว่าน่าจะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะ น่าจะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะไม่ใช่เป็นโชค ก้อนใหญ่ ถ้าในบางท่านที่อยากเสี่ยงโชคนะคะอาจจะมีแค่นิดๆหน่อยๆแหละ ส่วนมากโชคมาจาก การงาน เพราะโชคฟุกๆไม่มีอยู่ละ มาจากการงาน มาจากอาจจะเป็นโชค มาจากสิ่งดีๆในครอบครัวมอบให้นะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่าโชคได้เหมือนกันเนาะ ถ้าไม่ได้มองแต่เรื่องเสี่ยงโชคนะคะ ในตำแหน่งวินาศาเนี่ย มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณน่ะ คิดเยอะ คิดหนัก คุณมีความสับสนวุ่นวายในความคิดของคุณ คุณ คิดคุณตลอดเวลาเท่านั้นเองว่าคุณน่ะจะทำยังไงให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น นะคะ ในตำแหน่งเนี้ยก็ถึงว่าอยากจะให้คุณลดความเครียดลงนิดนึงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันจะ perfect มากเลยนะคะ มันจะ perfect มาก แล้วก็ไอ้ความเครียดของคุณนี่แหละบางทีอ่ะมันก็อาจจะเป็นผลพวงมาจากผลพวง รวมไปถึงเรื่องคู่เรื่องคนรักหรือเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ก็ขอให้ ระมัดระวังเรื่องความคิดของตัวเองนิดนึง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วแหละ คิดว่ามันจะดีเลยแหละ มันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดูไม่น่าจะเป็นห่วงมากๆ สักเท่าไหร่ ให้คะแนนก็ โอ้ ครึ่งปีหลังคุณก็น่าจะได้สัก 70% เลยอะนะ ก็ยังดีกว่าหลายๆราศีที่ผ่านมาเลยเนี่ย ดูมองดูโดยรวมมากๆแล้วเนี่ยค่ะนะคะ เพียงแต่ไอ้เรื่องที่คุณคิดมาก เครียดมากก็น่าจะมีแต่เรื่อง อาจจะเป็นเรื่อง คนที่คุณมีใจให้นะคะ คุณมีความสัมพันธ์อยู่หรือแม้แต่เรื่องคู่ครองของคุณนะ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย แล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้นเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าในใจคุณปรารถนาเรื่องอะไร เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณปรารถนาอยากให้มันดีขึ้น แต่มองดูแล้วงานคุณก็ดีอะไรคุณก็ดี เงินคุณก็ยังไปได้ดี เพียงแต่ คุณปรารถนาคุณไม่พอตรงนี้คุณอยากจะให้มันดีขึ้น เท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยนะ ในส่วน เรื่องอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรก็แค่นี้แหละ ระวังแค่นี้เอง ไม่น่าจะห่วงอะไรมาก เดี๋ยวขอดูเปิดอีกใบหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเปิดอีกใบหนึ่งนะ วิวมาบอกอะไรคะ บอกอะไรเอ่ย นี่ถ้าลิ้นพันกันมากนี่สงสัยคืนนี้อัดคลิปต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ย โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันดีอยู่แล้วแหละ มันมั่นคงมันอะไรอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ คุณบางทีคุณคิดมากเองเท่านั้นเองคุณคิดมากคุณอยากได้อะไรก็ คุณอยากได้อะไรคุณยังไม่ เหมือนบางสิ่งบางอย่างในใจคุณคุณมีอะไรในใจที่คุณ ยังไม่บอกใครอะค่ะนะคะเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องความในใจของคุณที่ว่าคุณอยากจะให้มันดีแต่มันก็ยังมันไม่ดีตามที่ใจคุณปรารถนาเท่านั้นเองเนาะ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย สรุปออกมาก็ชิวๆมาก ครึ่งปีหลัง ก็คลิปดวงครึ่งปีหลังก็จบเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเป็นคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปความรักของชาวราศีมีน ครึ่งเดือนหลังของพฤษภาคมนี้นะคะแล้วฝากติดตามกันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ